สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ครับ
อ๋อกรดไหลย้อนมันเป็นภูมิแพ้ค่ะเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ย
โอ้โห หนูขออนุญาตนะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
21ค่ะ
21เหรอฮะโอ้21เครียดอะไรขนาดนั้นเหรอฮะ
ไม่เครียดค่ะ
แล้วทำไมเป็นโรคกระเพาะ
ซ้ อมเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็เป็นอะไรค่ะไม่รู้เขาเป็นโรงเรียนเขาเป็นดาวอะครูให้ทำหมดทุกอย่างอะและข้าวก็ไม่กินเล็กต้องไปนั่งเฝ้าลูกอะค่ะ
หนังสือก็ไม่ต้องเรียนสิ
เรียนค่ะแต่ว่าเรียนจบแล้วให้ต้องกลับบ้านก็ประมาณ2 ทุ่มเนี้ยค่ะ
โอ้โห
ต้องซ้อมบางทีมีลีดเตรียมค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
อ๋อเรียนมหาลัยนะคะ
ตอนนี้ตอนตั้งแต่เป็นที่อยู่เตรียมแล้วค่ะเขาเป็นตั้งแต่อยู่ม.แล้ว
อ๋อก็คือมีโรคกระเพาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโรคกรดไหลย้อนด้วยควบกันเลยนะ
ค่ะ
แล้วทานยาไปหาหมอยังไงไหมคะ
หมอไปหาหมอก็ไม่หายอะค่ะ
หมอให้ทำยังไงคะ
หมอให้ก็ไปก็กินยาอย่างเดียวเขาให้ยากลับมากิน
จะเป็นหายหายอะของคุณต้นไม่รู้จัก
เป็นโรคกระเพาะหมายถึงเป็นแผล
ค่ะเป็นแผล
ในกระเพาะ
เป็นแผลในกระเพาะค่ะ
ส่วนมากจะเกิดจากความเครียดแล้วลงกระเพาะอะค่ะ
ถ้างั้นเครียดลงกระเพาะอาจารย์ครับโรคนี้น่าจะได้ยินกันบ่อยมากขึ้นเครียดลงกระเพาะ
ค่ะ ก็คือเครียดเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
อืม
ไม่ว่าโรคกระเพาะไมเกรนภูมิคุ้มกันต่ำลงมีทุกอย่างอะค่ะ
ครับ อืม
อาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตัวอันนี้เกิดจากภาวะเครียดทั้งนั้นเลยบางคนที่ปวดข้อเนี่ยไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะเพราะเครียดมากพอเครียดมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันเกร็งเกร็งไปเดี๋ยวก็ปวดทั้งตัว
ครับ
นะฮะนั้นโรคเครียดเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดก็คือโรคกระเพาะ
ครับ
เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันจะไปทำให้กรดเนี่ยหลั่งมากขึ้น
อืม
แล้วเมื่อกรดหลั่งมากขึ้นเราไม่มีอาหารอยู่ในท้องอ่ะมันก็ย่อยกระเพาะแทนอาหารใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็ก่อให้เกิดแผล
ค่ะ
นะฮะแล้วหนูเป็นกรดไหลย้อนได้ยังไงตอนหลังคะ
อ๋อ
อยู่ที่มหาลัยอ่ะ
ก็เครียดแล้วทีนี้งานมันเยอะอะค่ะบางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอนแบบเป็นอาทิตย์เลยทำโปรเจกต์ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงมหาลัยปีสุดท้ายเนี่ยเขาจะเป็นเยอะหน่อยค่ะ
เป็นลูกผมเลิกให้เรียนแล้วนะเนี่ยมหาลัยเรียนก็หนักเครียดด้วย
กิจกรรมก็เยอะ
มีโรคกิจกรรมเยอะด้วย
ก็กิจกรรมเยอะค่ะ
โอ้โห มาครบหมดเลยแต่อาจารย์ครับถามว่าใครไม่มีโรคเครียด คนนั้นแหละมีแต่เครียด ใช่ ทุกคนเลยฮะ
จริงๆความเครียดเนี่ยคลายได้ง่ายมากเลยออกกำลังกายอะค่ะ ออกกำลังกายนี่ความเครียดหายเลยนะคะเพราะว่าร่างกายมันจะหลั่งสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเอนโดฟิน
ครับ อืม
เอนโดฟินเนี่ยหลั่งออกมาแล้วทำให้เรามีความสุข คนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยถ้าเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ยจะยากยาก
ครับ
ใช่ค่ะ
ยากมากๆเลย
ใช่มาก
5 นาทีแรกเนี่ยแทบ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อันนี้ไม่
ขาดใจเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ออกกำลังกาย
แต่ว่าพอออกไปได้10 นาทีแล้วหยุดไม่ลงแล้วนะคะ
คืออย่างนี้ครับผมมีคำแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายเล็กน้อยนะครับอันนี้ลองปฏิบัติดูหลายคนบอกว่าฉันก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว วิ่งจ็อกกิ้งหรืออะไรก็ตามทำนะ สังเกตได้ง่ายๆคือถ้าคุณจะออกกำลังกายให้ได้อย่างที่อาจารย์อภัยบอกนะครับหลังจากเสร็จภารกิจการออกกำลังกายคุณต้องรู้สึกเหนื่อยกับมันนะฮะ รู้สึกเหนื่อยกับมันเป็นระยะเวลาสักอย่างน้อยเนี่ยประมาณ10นาทีนะครับประมาณ10นาทีขึ้นไปแล้วพวกคนคือร่างกายไม่แข็งแรงมันก็เหนื่อยกว่าจะหายเหนื่อยก็นานหน่อยแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุของแต่ละท่านด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันคือทำงานหนักกิจกรรมเยอะ
ใช่ค่ะ
โรคกระเพาะกรดไหลย้อน
แต่ตอนนี้เขาทาน
คุณหมอให้ทาน
สีอะไรลูก
ตอนนี้เหรอคะก็มาทานบีมก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะทานบีมสีเขียวอะค่ะ
สีเขียวทานยังไงครับ
เช้าเย็นนะคะ
เช้าเย็นแล้วยาที่คุณหมอให้มาก็ยังทาน
ไม่ทานแล้วค่ะ
ของเล็กก็ไม่ทานแล้วค่ะ
เดี๋ยวตีตายเลยเนี่ยตอบอย่างน่าชื่นตาบานมากเลย คุณหมอให้ยาก็ต้องทานสิคะ
ไม่ตอนแรกทานค่ะคุณต้นแต่ตอนนี้เขาทานบีมแล้วเขาไม่ทานเลยค่ะของโรงพยาบาลไม่เอาเลย
ทานหลังๆก็ไม่ทานนะคะ
ไม่ถูกนะเนี่ยเดี๋ยวโดยอาจารย์นำภัยว่านะเนี่ย
เพราะปกติ ไม่พอเขาทานบีมตัวนี้แล้วเขาบอกว่าแม่และข้างหลังเขาก็ไม่ปวดและอะไรก็ไม่เขาดีหมดเลยอะค่ะ
อาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ
คือโรคกระเพาะเนี่ยนะคะยาที่หมอให้เนี่ยจะเป็นยารักษา ตรงปลายเหตุก็คือจะเป็นยาที่ไปลดกรดนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้อย่างน้องเนี่ยทานบิมใช่ไหมฮะบิมเนี่ยมันก็ช่วยทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเรียกว่าแผลอาจจะยังไม่รุนแรงหรืออะไรนะคะ
ใช่ใช่
ไม่เขา
แต่
อาจารย์ครับเขาเป็นคนกินทานยายากด้วยยาเม็ดจะไม่เอาเลยถ้าเขาเป็นหนักๆก็คือเข้าโรงพยาบาลงั้นก็ฉีดยาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วทานแคปซูลสีเขียวหรือว่าทานอย่างน้ำ
สีเขียวค่ะแคปซูล
มันก็เป็นเม็ดแคปซูลเหมือนยาเหมือนกันทำไมทานได้
เดี๋ยวนี้มีต้องมีน้ำพวกไอ้น้ำหวานหวานนะคะ
ไม่ถ้ารู้สึกว่ามันกินแล้วถ้ามันดีหนูก็จะกินตอนนั้นแล้วถ้าเกิดยาแล้วกินยาหมอเงี้ยกินแล้วบางทีเดี๋ยวก็หายบ้างไม่หายบ้างเดี๋ยวก็ต้องกลับไปอีก
อ๋อ คืออันนี้มันเป็นเรื่องของทัศนคติที่มีต่อยาเพราะรู้สึกว่ายาทานแล้วไม่หาย
ใช่
ใช่ค่ะคุณต้นเขาจะเอาแบบนั้นแหละถ้าไหนเขาไม่หายนะเขาจะไม่กินเลยยาโรงพยาบาลแบบชนิดไหนก็ช่าง
นี่อย่าย้ำสิย้ำเดี๋ยวผมก็พูดต่อเดี๋ยวองค์การเภสัชก็มาต่อว่าผมอีกหรอก <laughs> ไปเตือนอย่างนั้นไม่ได้คือจริงๆเรื่องยาก็เป็นส่วนหนึ่งครับมันก็ยังต้องใช้ในการที่จะระงับยับยั้งโรคบางโรคหรืออาการบางอาการนะครับแต่ว่า
แต่ใหม่ๆเขาก็กินควบกัน
เลือกได้มันก็ดี
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะที่บอกว่าเราต้องทานยาของหมอควบคู่ไปก่อนเพราะว่าบิมไม่ใช่ยา
ครับ
บิมจะไม่เห็นผลชะงัดทันทีเหมือนยาถ้าสมมุติว่าเราเป็นโรคกระเพาะเรากำลังปวดอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บิมเข้าไปเนี่ยคุณจะไม่หายปวดทันทีถูกไหมมันร่างกายจะต้องไปปรับปรุงอะไรก่อนปรับให้เกิดภาวะสมดุลก่อนเพราะฉะนั้นยาก็ยังมีความจำเป็นอยู่
ค่ะ
เมื่อทานยาไปแล้วควบคู่ไปกับบิมแล้วเราไปพบหมอหมอเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วหมอจะสั่งหยุดยาหรือลดยาเองค่ะ
อืม
ค่ะแต่นี่เขาก็ไม่เขาแต่ก่อนเขาก็ควบค่ะ
ครับตอนนี้
แต่พอควบแล้วเขาทานตัวบีมของเราเนี่ยแล้วมันดีฮะแต่ก่อนเขาทานยาโรงพยาบาลเขาก็ทานแต่ว่ามันก็เป็นหายหายอะค่ะอาจารย์
ไม่ดีขึ้น
ใช่ค่ะแต่พอ
ปัจจุบันนี้หายดียังคะ
หายดีแล้วค่ะ
ปัจจุบันนี้สบายเลยค่ะเขาแบบว่าโอเคเลยอะ
กระเพาะก็ไม่เป็น
ใช่ค่ะ
กรดไหลย้อนก็ไม่มา
ไม่
ไม่
ทั้งที่
มาค่ะ
เป็นแล้วค่ะ
ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ทำงานหนักเรียนหนัก
ตอนนี้ยิ่งหนักเลยค่ะเมื่อวานนี้2 วันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
หนูแบกข้าวสารเหรอคะทำไมหนักขนาด
เปล่า
ไม่ใช่ค่ะโปรเจกต์อะค่ะปีจะเข้าปีสุดท้ายแล้วเล่มขนาดนี้
นั้น อ๋อ
แล้วก็ให้แม่นั่งทำตีตั้งแต่ถึงตี 5ค่ะ3 วัน
อันนี้แม่เริ่มบ่นแล้วนะฮะเพราะแม่เหนื่อยกว่าลูกนะฮะ
4 วัน ก็เลยช่วยลูกเงี้ยค่ะ
ลูกมาให้แม่ทำช่วยด้วยนะฮะ
สุดยอดเลย
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมถามเผื่อนิดนึงอย่างตอนนี้อาการดีขึ้นโรคกระเพาะไม่มากรดไหลย้อนไม่มี ยังต้องรับประทานต่อไปเรื่อยๆไหม
ก็ถ้าพฤติกรรมยังเหมือนเดิม โรคอาจจะย้อนกลับมาอีกก็ได้แต่สิ่งที่อยากจะบอกเอาไว้ก็คือหนูต้องทานอาหาร นะคะอย่าอดข้าวอย่าอดอาหารโดยเฉพาะมื้อเช้าเป็นมื้อที่จำเป็นเพราะท้องว่างมาทั้งคืน
อืม ครับ อืม
ต้องพยายามยังไงแม่ก็ต้องพยายามบังคับให้ลูกทานเนาะ
ดีมาก นี่แหละเช้าไม่ทานเลย ค่ะ
ครับและอย่าเครียดเครียดแล้วไม่สวยรู้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่ต้องเครียด
เนี่ยนี่เป็นยาวิเศษเลยนะ
ใช่เขาทานตัวนี้แหละเขาบอกดีมากเลยค่ะ
ครับ
แบบว่าแต่ก่อนเขาโทษนะคะเขาจะปวดประจำเดือนด้วยอะค่ะทีนี้เขาทานตัวนี้แหละมันก็ช่วยได้ด้วยเยอะเลยค่ะ
อืมครับอาจารย์พิเชษจะเสริมอะไรไหมครับ
ตัวเนี้ย
แคปซูลที่เรามีอยู่เนี่ยเราพยายามปรับอยู่ตลอดเวลา
ค่ะอาจารย์
ใช้ เริ่มใช้ครั้งละ1แคปซูลก่อน
ค่ะ
แล้วมันยังไม่ดีขึ้นก็เป็น2แคปซูลนะครับแต่ใช้ครั้งละ1แต่ใช้ถี่หลายครั้งเข้าไว้
ค่ะ ค่ะโทษนะคะอาจารย์ตอนแรกๆอ่ะเล็กก็ทานแบบนั้นแหละคือแบบเราไม่หวังเลยไงคะเพราะว่าเราท้อแล้วกินบ้างไม่กินบ้างอย่างเงี้ยค่ะกินบ้างไม่กินบ้างหนึ่งแคปซูลบางทีก็บาง3
นะครับ
วัน 4 วันค่อยไปทานหนึ่งแคปซูลอย่างเงี้ยค่ะคือไม่แบบว่าพ่อหมอบอกแล้วว่าคือคุณไม่หายแล้วไงคะก็ท้อแล้วก็คือบอกคงมันใช่เหรออะไรเงี้ยทีนี้พอแฟนเลยบอกลองดูหน่อยนะเพราะว่าพี่เขาทั้งนั้นพี่เขาไม่นั่นเขาไม่มาให้เรารู้ตรงนี้หรอกเล็กก็เลยลองทีนี้ก็เริ่มแคปซูลเหมือนอาจารย์แหละบอก1
อืม อืม ครับ
เม็ด3 วันน่ะเอาวันวันหนึ่งน่ะกิน3แคปซูลค่ะ
อืมอืม
ตอนแรกๆนะคะทีนี้มันก็เริ่มดีนะพอเริ่มดีขึ้นเล็กก็6แล้วค่ะเปลี่ยนเป็น6 เลยค่ะ
ครับ โอเค ก็อาจจะเป็น
ตอนแรกๆไม่เอาเลย
มีช่วงปรับตัว
แบบแคปซูลหนึ่งแล้วอีก3 วันค่อยมาแคปซูลหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกๆนะคือเราท้อเราไม่คงคิดมันไม่นั่น
ไอ้อย่างนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ก็นั่นไงคะแต่ทีนี้พอมาเพราะว่ากินไปอีกไปเอ๊ะทำไมมันยุบอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอกินขึ้นไปเรื่อยๆแต่ช่วงมันจะมาปรับทีหนึ่งนะคะอาจารย์
<laughs> ช้าไป ครับ
มาปรับจนที่ตอนที่เล็กกินเข้า2 เม็ดใช่ไหมคะ2 เม็ดอย่างเงี้ย2 เม็ด เช้า2เย็น2อะไรเงี้ยกลางวัน2ทีนี้มันกินแล้วมันเหมือนขับเหมือนอาจารย์บอกก็แหละค่ะมันขับออกมาไงคะ
อืม
ขับออกมาทีนี้พอเล็กเล็กจะทานไปเรื่อยๆแฟนบอกว่าไม่เป็นไรมันขับออกมาคงแบบคงใช่นั่นแหละเหมือนหมอบอกว่าถ้ากินแล้วมันจะกระทุ้งออกใช่ไหมคะนั่นแหละกินทีนี้ก็กินไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้มันก็ย
อืมุ
บค่ะเพราะว่าเล็กจะไม่กินพวก
ครับ
ผิดสำแดงด้วยว่า
ครับ
พวก
ก็ต้องเลิกด้วย
ใช่ค่ะพวกแป้งสาลี่พวกสาลีนี่ไม่เอาเลยพวกมาม่าพวกอะไรนี่ไม่กินแต่ก่อนนี้ชอบมากนะคะ
อ่า เมื่อมีกึ่งสำเร็จรูปก็ได้ครับ
พวกมาม่าใช่เนี่ยแหละชอบมากทีนี้ไม่เอาแล้วเพราะเรารู้แล้วว่ามันผิดของเราตรงนี้เราโอเคนะเราป้องกันตัวนี้ได้ผิวเราก็สวยไงคะ
ครับครับ
เราเอาตรงนี้ค่ะก็เลยนึกได้ว่าโอ
ครับ
ครับโอเคก็ดีใจนะฮะดีใจทีนี้ก็เพียงแต่สำหรับท่านผู้อื่น
เค
ครับ
นะผู้จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราในการดูแลโรคสะเก็ดเงิน222วันละ6แคปซูลอาจจะเยอะเกินนะฮะในช่วงต้น
ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะไม่อาจารย์ตอนแรกมัน ดีใจไงคะอาจารย์ดีใจมากว่าตัวเองโอเคนะ8 แคปซูลไหมอะไรทำนองเนี้ยค่ะเพราะว่า6มันก็โอเคแล้วไงคะ
ค่ะ คือ ดีว่าไม่ได้เป็นคนว่านอนสอนง่ายแต่แคปซูลเดี๋ยวดีปุ๊บเอา10แคปซูลเลยยิ่ง
อันตรายนะครับอันเนี้
ใช่ค่ะก็เลย
ครับคือก็แต่ว่าเรื่องที่อันตรายถึงขนาดที่มีปัญหาคงจะไม่มีมากมายยกเว้นว่ามันจะเห่อ
ย ไม่มี
ค่ะ
ขึ้นมาในช่วงต้นๆแล้วเราก็ทำให้เราท้อนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะอาจารย์ท้อค่ะตั้งแต่ไปกินปลาส้มมาค่ะท้อเลย
แล้วเรา ครับ
ไม่ตอนนี้เลย
ก็เลิกปลาส้มมาเลิก
ใช่ตอนนี้
ทีนี้
<laughs> กลับบ้านนะพี่สาวแซว
ผ มมีคำแนะนำสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินตอนนี้นะครับเพราะข้อมูลในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาออกมาจากห้องแลบของเราค่อนข้างมากในระยะหลังนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครฟังผมบรรยายนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ก็จะทราบว่าสาเหตุหนึ่งของสะเก็ดเงินก็เนื่องจากว่าร่างกายมี TH17 มากเกินไปนะครับ
อืมใช่
ถ้าหากว่าเราสามารถลด TH17 ได้เราก็จะสามารถลดความรุนแรง
รุนแรงได้ค่ะ
ของอาการสะเก็ดเงินได้แล้วข้อมูลล่าสุดจากการทดสอบของเราคนที่กินน้ำมังคุดสูตรบิมของเรา วันละ1ซองเป็นเวลา15วัน
ครับ
TH17 ลดลงชัดเจนมาก
อืม
ระยะหลังเนี่ยเราก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากให้
อืม
TH17 ลดผมไม่ได้บอกให้สะเก็ดเงินบอกว่าสะเก็ดเงินหายนะ
ครับ
พูดไม่ได้เดี๋ยวก็จะจับผมนะครับเรา
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs>
ก็บอกว่าถ้าอยากให้ TH17 ลดก็คือใช้น้ำมังคุดสูตรบิมนี่แหละแล้วถ้าอยากให้ดีเสริมด้วยไอ้สีส้มเนี่ยนะฮะซึ่งมีคนใช้แล้วก็ดีขึ้นต้องเรียนว่าเราก็ใช้ประสบการณ์ของเราที่ได้รับฟังจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ครับ
ควบคู่กับผลการทดสอบในห้องแลบ
จากห้องวิทย์
จากผู้ที่ใช้จริงๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตรวจเลือดแล้ว TH17 มันลดลงจริงๆแล้วจากที่เราแนะนำอย่างนี้ อาการที่คนที่เคยกินแล้วเห่อขึ้นมาเนี่ยระยะหลังนี้ไม่เคยได้ยินอีกเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่เคยได้ยินอีกเลย
เอาละครับ
ส่วนน้องเนี่ยนะครับน้องเนี่ยเป็น
ค่ะ
วันละ2แคปซูล
ค่ะ
นะวันละ 2 แคปซูล
ค่ะสองแคปซูลค่ะ
มันชัดๆอยู่นะฮะเรื่องโรคกระเพาะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอาการที่เรามั่นใจมากๆแล้วก็จะฉมังมากๆนะฮะ
แต่เขาเป็นโทษนะคะอาจารย์เขาเป็นทุกครั้งเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลอ่ะ
สำหรับ ต้องนอนโรงพยาบาลครับ
ใช่ค่ะ
ก็2แคปซูลก็น่าจะพอไม่ต้องถึง 4นะครับ
เขาถึงแบบว่าเขาต้องนอน ค่ะ
แล้วก็การทดสอบของเราในหลายๆครั้ง ไม่ว่าในการทดสอบที่ร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะฮะ
ค่ะ
ถึง20 คนอาจารย์อำไพนี่เป็นคนควบคุม
ค่ะ
ทุกรายฮะมันตอบรับดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วถามว่าจะต้องใช้ต่อไหมอยากจะใช้ต่อไหมครับ
ใช้ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
กินไปเรื่อยๆเพื่อสุขภาพค่ะ
โอเคครับก็เพื่อสุขภาพคำตอบก็อยู่ตรงนั้นผมไม่ได้ชวนนะ
นะ ครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ